สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพบกับพวกเราเขาใหญ่พาเพลินเกิน
สามร้อยหกสิบองศา
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายสุรัตน์สวัสดีนะครับบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ครับตอนนี้เราก็มาร่วมในงานรำลึกช้างพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับปีนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว โดยชื่อหัวข้อของปีนี้ก็คือคืนพื้นที่สีเขียวให้เขาใหญ่นะครับ
ในงานมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างครับ
โอ้ผมก็ไม่ทราบนะครับคุณจุ เราต้องไปหากูรูเพื่อรู้เรื่องนี้นะครับ
กูรู้เขาคือใครครับ
อย่างนี้ก็ต้องผมว่าก็ต้องเป็นประธานค่ายนะครับนั่นก็คือคุณพินโยผมว่าเราไปตามหาพี่พินโยกันดีกว่าครับ
ไปครับ
ครับ ตามเลยครับ ครับระหว่างที่ผมตามหาพี่พินโยนะครับ เราไปพักสักแป๊บแล้วมากลับมาเจอกันครับ เฮ้ยส่งน้องเฟยมา
ข้ามส่งข้าไปก่อน
เฮ้ยลุย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดันเลยนะ
เฮ้ยส่งน้องเฟยข้าคืนมา
เอาไปเลยไปเลย
เฮ้ย สวัสดีครับพี่พินโย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับแกกัน
ได้ครับ
โหครับ อ๋อครับครับ
กำลังคุยงานเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตวางสายนะพอดีมีรายการเข้ามาสัมภาษณ์ครับ ครับขอโทษทีนะครับครับครับเดี๋ยวโทรกลับครับครับสวัสดีครับ อ๋อมีอะไรครับน้อง
โอ้อยากผมอยากทราบเกี่ยวกับค่ายที่จะจัดเนี่ยครับเป็นยังไงบ้าง
ๆอ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันดีกว่านะเพราะว่าพี่ว่ามันจะยาว
ครับผม ครับครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่พินโยแล้วนะครับ เราจะมาถามเกี่ยวกับค่ายที่จัดในครั้งนี้นะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นยังไงครับ ครับ พี่พินโยครับ ค่ายรำลึกช้างปีนี้จัดเพื่ออะไรครับ
เอ่องานงานรำลึกช้างนี้พวกเราเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะว่า
ครับ
ว่าเป็นงานอะไร เนาะจริงๆงานงานช้างนะครับแต่พี่จะเล่าให้ฟังเนาะตั้งแต่
ครับ
มีงานช้างขึ้นมางานช้างครั้งแรกเนี่ยเราจัดกันเมื่อตอนประมาณปี สามห้าสามหกนะครับ ก็คือว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยมีช้างที่พลัดตกไปที่น้ำตกเหวนรกนะครับทางกลุ่มรักเขาใหญ่ ก็ขึ้นมา ทำพิธีไว้อาลัยให้กับช้างที่ตกเหวนรกเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ช้าง เป็นเป็นเป็น อะไรวะ <laughs> การที่ช้างหลายๆตัวตกน้ำตกเนี่ย ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเป็นเรื่องที่เออคงไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับเราก็สันนิษฐานว่ามันก็น่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับป่า กับป่าของเรานะครับกับป่าเขาใหญ่ เราตั้งแต่ปีนั้นมาเนี่ยเราก็หลังจากหลังจากปีสามห้ามาเราก็จัดกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยการจัดงานช้างมันก็จะ พุ่งไปที่การการพุ่งเป้าไปที่การ ไว้อาลัย นะครับให้กับช้างแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนตระหนักรู้ว่า ธรรมชาติให้เห็นคุณค่าของผืนป่าคุณค่าของธรรมชาติ นะครับ งานรำลึกช้างปีนี้เราใช้ชื่อว่า งาน Big Cleaning Day คืนพื้นที่สีเขียวให้เขาใหญ่ คืนพื้นที่สีเขียวหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่า ก็คือการคืนป่าคืนป่าให้ป่านั่นเองนะครับ
กิจกรรมในค่ายช้างปีนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้โหกิจกรรมช้างปีนี้นี่น่าสนใจหลายอย่างไม่รู้จะเล่ายังไงดี นะครับแต่จะปล่อยให้ติดตามก็กลัวว่าน้องๆจะรอไม่ไหวเดี๋ยวพี่อาจจะ
อืม
เอาประเด็นแต่ละวันเนาะหลักๆนะครับอ พอเข้ามานะฮะวันแรกเนี่ย วันวันแรกก็จะเป็นการรวมกันแล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการจากเหล่าเซียนเซียนเหล่ามืออาชีพทั้งนั้นนะครับมาช่วยกันคิดว่าน้องๆสนุกทุกคนแน่นอน ส่วนวันที่สองวันที่สองก็จะเป็นกิจกรรมเดินป่า นะครับ กิจกรรมเดินป่าเนี่ยก็จะมี กิจกรรมให้น้องๆทำนะให้น้องๆได้เรียนรู้ศึกษาเรื่องธรรมชาตินะครับส่วนวันที่สาม ก็จะเป็นกิจกรรมที่ น้องๆจะได้ฝึกทักษะฝึกฝนทักษะของตัวเองนะแยกย้ายไปกับเซียนต่างๆ หายเข้าไปในป่าแยกย้ายกันไปแต่ละกลุ่มมีกิจกรรมที่น้องๆจะได้ฝึกทักษะกับเหล่าเซียนๆที่มาใครอยากวาดรูปก็ไปใครอยากจะไปประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ก็ไปเรามีวิทยากรที่มีความชำนาญ เฉพาะทางมาช่วยเสริมทักษะให้กับน้องๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นกิจกรรม Big Cleaning Day เนาะซึ่งว่าเป็นไฮไลท์ของปีนี้
อืม
แต่ละกลุ่มก็จะได้ แบ่งกลุ่มย่อยกันแล้วก็ดาวกระจายไปทั่วผืนป่าเขาใหญ่นะครับเพื่อช่วยกันทำความสะอาดให้เขาใหญ่มันสะอาดนะครับแล้วก็เป็นการสร้างกระแสให้กับนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวเขาใหญ่ได้รู้ได้เข้าใจว่าเออการมาเที่ยวเขาใหญ่ควรจะปฏิบัติตัวยังไง นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมหลักๆส่วนวันสุดท้ายนะครับก็จะมีกิจกรรมที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับของงานรำลึกช้างนั่นคือการไปร่วม รำลึกถึงช้างที่ตกน้ำตกที่น้ำตกเหวนรกนะครับปีนี้ก็ประมาณนี้ฮะ
ครับและสุดท้ายนี้ครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่พินโยนะครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับในวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
วันนี้รายการเราก็หมดเวลาเพียงแค่นี้ครับน่าเสียดายจริงๆกลับมาพบกับรายการเราใหม่ครับในรายการเขาใหญ่พาเพลินเกิน
สามร้อยหกสิบองศา
ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ